รถสองแถวขึ้น Aiyerweng
เราไม่สั่งเราคิ้วก็มากันกินข้างบนดีกว่า
ครับ ตีห้า ของวันที่ยี่สิบหก มาถึง Aiyerweng แล้วครับ
เยอะแยะเว้ย
พอ Skywalk เปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซื้อถุงเท้านะฮะซึ่งถุงถุงเท้าตรงนี้เนี่ยไว้สำหรับสวมคลุมรองเท้าของเรานะเราไม่ต้องถอดออกนะครับผมคลุมทับเข้าไปเลย
ต่อแถวขึ้น Aiyerweng กัน ต้องนั่งรถไอ้ สองแถวขึ้นไปนะครับ เยอะแยะ นะครับขึ้นไปเป็นชุดๆครับ นี่ตีห้าแล้วครับของวันที่ยี่สิบหกนะครับ เอาละกำลังขึ้น Aiyerweng ครับ ตีห้าครึ่งของวันที่ยี่สิบหกเมษายน
ระวังกล้องหล่นนะ
คณะทัวร์เบตง ลุย Aiyerweng Betong สกายวอล์คครับ
ที่นี่ Aiyerweng โอเค ไอเยเวงมาแล้วนะคะ
โอ้ขึ้นสกายวอล์กแล้วครับโดยมอเตอร์ไซค์ สุดยอด อ่าพร้อมเลยนะครับ
ซื้อตลอด
Skywalk Aiyerweng
ใครนะ
อ่าตอนนี้กำลังเข้าคิวรอ
อ๋อ
เข้าคิวรอเข้า Skywalk นะครับ
แอดเด็กเขาเขาต้นคิดแล้วก็ไอ้ติ๋วก็ให้ลูกเขาหา
อ่า พวกเรากำลังรอเข้าคิวรออยู่นะครับ
ตัวที่ถูกไง
เดี๋ยวเจอกันบน Skywalk เด้อวันนี้ยี่สิบหกเมษา
เราก็อยากจะมา
เกือบจะหกโมงเช้าแล้วมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่
ก็โอเคดูแล เรื่องติดต่อนู่นติดต่อนี่เราทำเป็นอย่างเงี้ย
สกายวอล์ก Aiyerweng
ทำลำบากที่นี่
Betong Yala ครับใต้สุดของประเทศไทยครับ
เราต้องมีความตั้งอกตั้งใจ
รอไปกี่คนครับเนี่ย ร้อยเหรอ มาละ
กันสองคนได้ยังไงอะ
แล้ว
ด้วยคอ
เออเราหายไปไหน
ไม่ก็เดินขึ้นมาก่อนโดนไล่
เออ
ไล่ให้ขึ้นบันไดมาเนี่ย
เออนั่นน่ะสิต้องสงสัยหายไปไหน อ่า รออยู่ อ่าโอเค เดี๋ยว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 รออีกสักพักหนึ่ง
อ่ารออีกแป๊บนึง
รออีกสักครับ เบตง Skywalk ครับวันนี้ ยี่สิบหก เมษายน หกห้าครับ พวกเรา ขึ้นมาแล้วครับ แต่ขณะนี้รอดวงอาทิตย์อยู่ ยังไม่ขึ้น
อ่ะเท้าอยู่นี้
เขาแกต้องเรียนอีกรอบนึงเที่ยวหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบื่อแล้ว
อ๋อเอาหมายถึงว่าลงไปแล้วก็ไปขึ้นแล้วขึ้นขึ้นได้ถึงกี่ชั้น
ได้หกชั้นเลยครับผม
หกชั้นเลย
ครับ
โอเคจะได้ไปดู
อ๋อเลยครับ
สามร้อยหกสิบองศานะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมาก
ครับ
แล้วตอนนี้ ไปไปงั้น
โอเคนะ โอ้ยหมอกเยอะลมเย็นสบาย เร็ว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  โอเคนะ นี่คือ ตัว Skywalk ยื่นไปใน อากาศ ห้าสิบ เมตรนะครับ ตรง Skywalk นะครับ โอเคเร็ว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  โอเคโอเคนะ หัวลื่น โอเค อ่า ครับมาดู พระอาทิตย์ขึ้นที่ Skywalk Aiyerweng ครับสวยงามมากครับ
สวยงามมาก โอ้สีสวย
ครับก็
สีสวยสีสวยมาก
ยังยังนะคะยังไม่ได้ถ่ายโอเคหนึ่งสองสามวันนี้ค่ะกับเพื่อนๆนะ หน้าหน้ามือจะหันหน้าโอเคหันหน้ากลับมานิดนึงโอเค
ลงข่าวหนังสือพิมพ์ดังอีก
สามีแทนที่จะร้องไห้ขอบคุณอย่างแรงอีก
แม่แม่ยืนตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเอาตรงนั้น เดี๋ยวเพิ่ง
เอออยู่มา
ครับ ขึ้นมาดู สามร้อยหกสิบ องศา Skywalk
แค่นี้แล้วสุดแล้วยังเนี่ย
อืมก็ดูสิ
สุดแล้วยัง สุดแล้วยัง ไม่ชัดเหรอคะ
ยังชั้นเนาะ
ไปไหม
ไปดิไปกันเลย เอาไปให้ที่สูงสุดก่อน <laughs> เออดีเหมือนกันนะชักจะไม่ไหว
อะไรวะ ได้ ถ่ายก่อนนะ
这伊这伊这伊你较顶过无记起来，无起来一来来到咱
เข้ามัน
เนี่ย
เดินลงไปก่อนเลยไปขวดอ่ะ เอ้าทำอะไร
ให้แบบเงาของพี่รักสวย
เอียงเอียงสู้แสงหน่อยเออ
กระเป๋าอย่างเดียว
กระเป๋าฝากไปก็ได้เลย
โอเค ลงมาจาก Skywalk ละ
ถึงถึงถึงแล้วค่ะ
ถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
โอเค
ออกออกออกอ่ะออก
โอเค
โอเคโอเคออกแล้วค่ะ
โอเค
โอ้ย
โอเค
แต่มันจะขึ้นให้เรา
เอาเข้าไปเข้าออก เร็ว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  อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อืมเอาเร็วไปอยู่ตรงไอ้นั่นอ่ะ อืมเออ อืมเยี่ยม อืม นี่ ไม่ตรงเอาอยู่เอง อืม
หวาดเสียวร่วงเลยเนี่ยตาเมื่อกี้ ร่วงตกไปทำไมเนี่ย
จะทำอะไร
มาขอผ่านดวงอาทิตย์เจอหน้าเรา ขึ้นสูงแล้วค่ะตอนนี้ จากยังไม่ขึ้นตอนนี้ขึ้นสูงมากแล้ว สวยมาก อ๋อ มันต้องไปอันนั้นต้อง
ก็ขอแบบ ตัวเล็กตัวใหญ่อะ
ถ่าย
ให้เขาก่อน หนูด้วย หนูด้วยพี่ทิน เอ้าแม่อีกแล้ว
โอเคเจ๋ว อ่าเรียบร้อย ไปเลยไปเลยอีกคันนึง ไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน เสร็จแล้วภารกิจ Aiyerweng รอมอเตอร์ไซค์ รถไม่พอ จบใช่ไหม โอเคเยี่ยม ลงจาก Skywalk แล้วนั่งรถ มอเตอร์ไซค์ หนึ่งรอบมานั่งรถ
สองแถว
สองแถวอีกหนึ่งรอบ โอ้โหก็หนุกนานดี เพลิดเพลินดี นี่คือ Skywalk Aiyerweng Betong จังหวัดยะลา เห็นไหมนะ